ใครอยากมีเงินเก็บหลักล้านฟังทางนี้นะคะครูสิตาเองจากคนติดลบ10ล้านเหลือเงินติดตัว20บาทสามารถมีเงินเก็บหลักล้านได้แบบง่ายๆสบายๆครูใช้ trick นี้นะคะในการเก็บเงินนะคะวันนี้ถ้าเรายังไม่มีเงินไม่เป็นไรค่ะแต่รู้ไว้ก่อนเดี๋ยววางแผนเอานะคะวันนี้สิ่งที่เราจะต้องทำคือหาอาชีพที่สามารถทำให้เราไม่มีเพดานรายได้นะคะไม่ใช่เงินที่โตตามขั้นบันไดโตตาม step อย่างนั้นโอกาสการมีเงินล้านยากมากนะคะแต่นี่หลักล้านอาจจะมีนะคะสิ่งที่ครูทำค่ะคือครูเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะเสร็จแล้วครูนะคะก็แบ่งเงินจากกำไรขายของเนี่ยแหละค่ะนะคะแล้วก็เอาเงินไปต่อเงินกำไรสมมตินะคะ100เก็บ50เลยนะคะอีกนะคะ50 บาทเนี่ยแบ่งแยกนะคะเอาเงินไปต่อเงินด้วยส่วนหนึ่งเอาเก็บไว้ค่าใช้จ่ายด้วยส่วนหนึ่งค่ะและครูก็เก็บมันทบขึ้นทบขึ้นแบบเนี้ยนะคะตลอดระยะเวลาเลยนะคะซึ่งครูสามารถมีเงินเก็บหลักล้านตั้งแต่เดือนที่4เลยนะคะง่ายมากแต่เราต้องรู้จักวางแผนก่อนไม่ใช่ว่าเงินมาเอาไปต่อทั้งหมดเลยแล้วไม่มีเงินเก็บเลยไม่ใช่นะคะหรือเอาไปเก็บทั้งหมดเลยโดยที่ไม่ต่อเลยก็ไม่ work อีกนะคะดังนั้น